นี่ก็จะเป็นคอนเทนต์แรกของเกม Night Crows นะครับที่เพิ่งเปิดบริการไปในวันที่ 12 มีนานะครับผมก็ได้เล่นเป็นวันแรกแล้วนะครับจริงๆก็ผ่านมาวันหนึ่งแล้วแหละแต่เนื่องจากว่าในวันแรกนะครับมันมีปัญหาค่อนข้างเยอะทั้งการหลุดนะครับแล้วก็รอคิวนานก็เลยเพิ่งจะได้มาทำคอนเทนต์ที่เป็นพื้นฐานของเกมนะครับในวันนี้นั่นเอง เกม Night Crows ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ global ที่มีภาษาไทยให้ดูด้วยนะครับ เป็นเกม MMORPG ระดับ Hardcore เลยนะครับภาพค่อนข้างสวยอลังการมากๆนะก็มาเริ่มกันที่พื้นฐานของเกมนี้กันก่อนนะครับก็จะเริ่มต้นด้วยระบบคลาสนะครับคลาสเกมนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 คลาสเริ่มต้นนะครับก็ประกอบไปด้วย Warrior นะครับเป็นดาบแล้วก็จะขึ้นเป็นคลาส2นะครับไม่ว่าจะเป็น Vanguard นะครับดาบใหญ่จุดเด่นที่พลังโจมตีแล้วก็มี CC นะครับพวก stun อะไรเป็นต้นนะแล้วก็ Spearman หรือว่าสายหอกนะครับมีระยะโจมตีนะครับกลางๆแล้วก็เล่นใน PVP ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ อาชีพ Swordsman นะครับจะเป็นคลาส2ต่อเนื่องก็คือจะเป็น Soldier เป็นสายดาบโล่หรือว่าแทงนั่นเองนะครับมีความสมดุลในเรื่องของการโจมตีแล้วก็ป้องกันค่อนข้างสูงในขณะที่ Dual Sword นะครับจะเป็นสายดาบคู่นะครับในเรื่องของความรวดเร็วแล้วก็ในการฟื้นฟู HP ได้นะครับตีแล้วมีดูดเลือด คลาส Hunter นะครับจะเป็นคลาส2ก็คือ Archer หรือนักธนูนะครับจะโดดเด่นเรื่องของระยะโจมตีนะเป็นสายกายภาพยิงไกลแล้วก็ Rogue นะครับหรือว่าสายมีดสั้น Assassin นักฆ่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับโดดเด่นในเรื่องของการลอบสังหารแล้วก็ความรวดเร็วนะครับเป็นสายมีดสั้นกายภาพระยะใกล้ แล้วก็อาชีพ Witch หรือว่าสายเวทนะครับจะต่อสายไปเป็น Professor หรือเรียกสั้นๆว่าสาย mage นะครับเป็นสายเวทโจมตีระยะไกลแล้วก็จะมีอีกคลาสหนึ่งนะครับจะเป็น Scholar หรือว่าอาชีพพระสาย heal สาย buff นั่นเองนะครับ เรื่องพื้นฐานตอนเริ่มต้นเกมนะครับจะประกอบไปด้วยเรื่องของการใช้ทักษะหรือว่า skill นะครับตั้งให้เป็น auto ได้โดยจะมีปุ่มนะครับเซตเป็น auto อยู่ทางซ้ายตรงนี้นะตามลำดับไปเลยโดยให้ใช้นะครับเลือกใช้ก็คือพยายามใช้ skill ที่เป็นขั้นสูงก่อนนะครับแล้วก็ skill ขั้นถัดไปเป็นลำดับนะครับ สามารถเลือกลงทะเบียนแล้วก็ถอดออกได้แบบนี้นะ ลองกดลงทะเบียนนะครับแล้วมันจะไล่ตาม skill ไปตามลำดับนะแล้วก็จะมีการเปิดอัตโนมัติตรงนี้นะครับรวมทั้งกดปุ่มนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ซ้ำนะครับใช้เมื่อ PVP ข้าม skill ที่ใช้ไม่ได้แล้วก็มีวิธีหนึ่งนะครับในการเซตก็คือกดปุ่มนี้นะครับที่ skill แล้วกดปุ่มล่างนะมันสามารถเซต skill ที่ shortcut ข้างล่างได้ แต่ว่าวิธีนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เปลืองช่องคือถ้าเกิดเซตแบบนี้แล้วเวลาคุณ จะต้องมานั่งเซต auto อีกนะครับก็คือมันจะต้องมากดที่ skill นะครับแล้วก็เลื่อนลงล่างให้มันทำงานแบบ auto นะครับตีรานแบบนี้นะแล้วเวลาคุณ auto quest หรือว่า auto skill ไปมันจะทำงานไปเรื่อยๆตามลำดับนะครับ แต่ว่านั่นแหละมันจะเปลืองที่ก็คือผมแนะนำอย่างนี้นะซึ่งผมแนะนำนะครับให้ถอดออกนะ เวลาคุณถอดออกนะครับ skill ที่มันอยู่ทางด้านซ้ายที่เซตเป็น auto อยู่แล้วอ่ะมันก็จะทำงานตกปกตินะเพราะฉะนั้นข้างล่างนี้ไม่จำเป็นต้องเซตก็ได้เหลือที่ว่างไว้ข้างล่างนะครับเพราะว่าที่ว่างข้างล่างนะเราจะมาใส่ในส่วนที่เป็น ในส่วนของ buff อาหารนะครับ เริ่มต้นเนี่ยคุณจะได้จากพวก quest มานะครับว่าจะประกอบไปด้วย ยาสกัดพิทักษ์นะครับ มีผล30นาทีนะ จะเป็นเกี่ยวกับพวก damage ความแม่นยำป้องกันแล้วก็ลด damage นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของยาสกัดชัยชนะนะครับไอตัวนี้จะเป็นเพิ่มแม่นยำกับป้องกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งเป็นยาสกัดจู่โจม อันนี้คือเพิ่มความเร็วโจมตีกับความเร็ว skill นะครับ มีผล 10 นาที แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นอาหาร อันนี้จะเป็นอาหารนะครับ30 นาทีนะ เพิ่ม damage ระยะใกล้ แม่นยำระยะใกล้ ฟื้นฟู HP MP นะครับ ซึ่งอาหารตัวนี้คุณจะได้มาจากการกดตัวที่เป็นตะกร้าอาหารนะครับ ซึ่งจะแยกสายกันนะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด 3 สาย ก็คือสายโจมตีระยะใกล้นะครับไม่ว่าจะเป็นดาบโล่นะครับ ดาบใหญ่ หอก มีดสั้นนะครับ แล้วก็ดาบคู่ กับตรงกลางนะครับจะเป็นครีมสตูนนะจะเป็น damage ระยะไกลแม่นยำระยะไกลนะครับ ก็จะเป็นของสายเดียวในตอนนี้ที่ยิงไกลได้เป็นกายภาพก็คือสายธนู แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นสลัดผักสำหรับสายเวทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mage นะครับ แล้วก็พระจะมี damage เวทมนต์กับความแม่นยำเวทมนต์ให้ ก็กดมาให้เลยให้ตรงสายคุณนะ แต่ของผมเล่นเป็นดาบโล่แทงนะครับ ก็กดเป็นสเต็กเนื้อมา ก็จะได้มาจำนวนปริมาณเท่านี้นะครับ จากนั้นคุณ setting นะครับกดปุ่มล่างตรงนี้นะ สามารถเซตวางตรงนี้ได้นะ ก็เลือกวางนะครับให้ถนัดตามที่ถนัดได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะกดใช้เองหรือว่าคุณจะกดแบบ auto ก็ได้นะ อย่างเช่นอย่างนี้นะ ผมกดค้างไว้แล้วก็เลื่อนลงมันก็ใช้ไปนะครับ แล้วมันจะมี buff ขึ้นทางซ้ายตรงนี้เห็นไหมยาสกัดชัยชนะนะครับทำงาน 10 นาที แต่ว่าพอครบ 10 นาทีนะครับ ตัวที่เป็น auto มันก็จะทำงานต่อ แต่ว่ายังไงก็ตามผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้แบบระบบ auto สำหรับอาหารนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวบางทีเวลาคุณกำลังเดิน เดินแบบเดินชมนกชมไม้หรือว่าเดินเข้าเมืองอะไรเงี้ย คุณมันจะกดใช้นะครับก็แนะนำว่าให้กดเองตอนคุณตี monster ดีกว่านะครับ มันจะค่อนข้างคุ้มกว่า เนี่ยแล้วก็เนื่องจากช่องข้างล่างนะครับ เราไม่ได้ใส่ skill อีกแล้วนะ สามารถใส่เป็นตัวที่เป็นพวกอาหารอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับ แบบนี้นะ มันก็จะได้ทั้งหมด 8 ช่องนะครับ นอกจาก skill active นะครับ ก็จะมี skill ในส่วนของ passive ให้ด้วยนะ ก็จะเป็นพวกเป็น passive ที่เพิ่มให้เลยอย่างพวกป้องกัน พวกแม่นยำนะครับ แล้วก็พวก skill สีขาวสีเขียวเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราจะได้มาจากตัวที่เป็นสมุด skill นะครับที่กดใช้ ซึ่งได้จาก quest เนื้อเรื่องอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพวก skill ระดับสูงอย่างพวกสีฟ้าขึ้นไปนะ สีทองสีแดงเนี่ยจะต้องใช้เงินนะครับซื้อมาซึ่งค่อนข้างจะแพงอยู่ ส่วน skill ประเภท buff นะครับ อย่างของผมสายโล่จะเป็นตั้งท่าต่อสู้นะ เป็นการ buff นะครับลด damage ให้ตัวเองนะ เป็นเวลา 10 นาทีนะครับให้ skill ตัวนี้สามารถ set ใน shortcut ได้แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เหมือนกันคือเปลืองที่ ก็คือพวกที่เป็น skill buff นะครับสามารถกด auto ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยก็แค่กดเปิดนะครับ แล้วมันก็จะทำงานทุก 10 นาทีก็คือตามผลของมันนั่นแหละ แล้วแต่ความ cooldown แล้วก็ตัวระยะเวลานะครับเนี่ยมันก็จะ auto อัตโนมัตินะครับทุก 10 นาทีมันก็จะใช้เองของมันนะ โดย skill buff ไม่สามารถเซตเข้าไปที่ auto ด้านซ้ายได้นะครับ แล้วก็จะได้ไม่ต้องเปลืองที่ด้านล่างนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของ quest นะครับ จะมี quest ด้วยกัน 3 แบบก็คือ quest สีทองนะครับ quest เนื้อเรื่องหลักนะครับ แล้วก็สีม่วงจะเป็น quest รายวัน แล้วก็สุดท้ายจะเป็น quest สีฟ้าเป็น quest รองนะครับ โดยทั้ง3 quest นี้จะมีความแตกต่างกันดังนี้นะครับ quest หลักนะครับ จะดำเนินไปตามเนื้อเรื่องตามบทนะครับ ก็มันจะให้ EXP สูงสุดนะครับ เนี่ยเห็นไหมประมาณ 15%ซึ่งค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีแถมบางทีเป็นพวก skill นะครับ แล้วก็เป็นพวกเงินทองนะ skill รองนะครับ ก็จะล้อตามตัวที่เป็น skill หลักนะครับ จะไล่ตามกันมา พอเคลียร์ quest หลักจบก็จะมี quest รองให้ทำนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้เป็น EXP เปอร์เซ็นต์ที่ไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่แล้ว มันก็จะมีถุงเงินนะครับ สุดท้ายจะเป็น quest รายวันนะครับ อันนี้คือจะทำซ้ำได้ แล้วก็แยกตามพื้นที่ แยกตามเลเวลนะครับ แล้วก็สามารถรับได้เป็นแบบทีเดียวรวดอย่างนี้นะโดยในแต่ละวันนะครับจะรับตัวที่เป็น quest รายวันนะครับได้สูงสุดก็คือ 30 quest นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ถึงหรอกเพราะว่ามันตามพื้นที่แล้วก็ตามเลเวลไงเนี่ยอย่างพื้นที่ที่ผมเคลียร์มาถึงตอนนี้ตัวเลเวล 49 ที่ผมยังไม่ถึงอ่ะก็ประมาณ 10 กว่า quest แล้วกว่าจะครบ 30 quest ต่อวันอ่ะก็ต้องเลเวลสูงพอสมควรแล้วนะ quest รายวันจะได้ EXP ค่อนข้างน้อยที่สุดนะครับ แต่ว่ามันทำซ้ำได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็มีพวกแถมเป็นเหรียญสนับสนุนนะครับ ใช้ซื้อของแล้วก็ค่าสนับสนุนนะครับที่ตามพื้นที่จะบวกโบนัสเป็น EXP แล้วก็พวก buff ด้วยนะครับ หลักการในการเลือกทำ quest นะครับแนะนำอย่างนี้นะ ก็คือเนื่องจากส่วนใหญ่จะเป็น quest ปราบ monster นะครับ ก็ quest หลักถึงตรงไหนนะครับ ให้คุณรับ quest รายวันนะครับมาตามทุกพื้นที่เลย แล้วมันจะเคลียร์ไปพร้อมกันนะครับ อย่าง quest หลักของผมเห็นไหมสีทองเนี่ยก็คือพื้นที่นี้เคลียร์ไปได้ก็คือ 80 quest นะครับประมาณ 2 รอบ แล้วก็จะมี quest ที่เป็น quest รายวันนะครับสีม่วงในพื้นที่เดียวกัน ตอนนี้เคลียร์ไปก็คือ 30 เต็ม 140 เห็นไหมมันจะล้อตามกันไปแบบนี้จะประหยัดเวลานะครับ ในขณะที่ quest รองนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นพื้นที่นะครับพื้นที่เดียวกับ quest หลักที่เพิ่งผ่านมา จึงมักจะทำพร้อมกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการทำ quest นะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการเพิ่มเลเวลเกมนี้ เพราะว่าการฟาร์มปกติในแบบทั่วๆไปนะครับได้ EXP ในการเพิ่มเลเวลค่อนข้างจะน้อยมากๆนะเป็นหลักทศนิยมอ่ะ 0.01% อ่ะตีเป็นร้อยเป็นพันตัวบางทียังไม่ขึ้นสัก 1% เลยนะก็นั่นแหละเพราะงั้นพยายามทำ quest พวกนี้ล้อกันไปแล้วก็พยายามให้มันในพื้นที่เดียวกันนะครับมันจะเสียเวลาน้อยที่สุด แล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงนะครับก็คือยานะยาที่เป็นยาสีแดงนะครับจะเปิดทั้งหมด3ระดับนะเริ่มต้นมาคุณจะใช้ยาระดับเล็กสุดได้นะครับพอเลเวล45ก็จะเปิดระดับกลางเลเวล60เปิดระดับสูงสุดนะครับแล้วก็จะมีการตั้งค่า auto นะจะเซตได้นะครับว่าจะให้มันเริ่มใช้ตอนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับขึ้นอยู่กับอาชีพคุณด้วยนะครับอย่างผมเป็นอาชีพดาบโล่จะค่อนข้างอึดนะครับก็จะตั้งไว้ค่อนข้างต่ำหน่อยก็คือใช้ตอน 60% นะครับจะได้ไม่ค่อยเปลืองยาแต่ถ้าเกิดคุณเป็นอาชีพตัวบางๆอย่างพวกสายธนูนะครับหรือว่าสาย mage อย่างเงี้ยก็จะอาจจะตั้งไว้ที่ประมาณ 80 ได้นะครับเพื่อกันตายเนื่องจากว่ายาที่มันให้มาเนี่ยค่อนข้างจะเพิ่มน้อยมากๆนะครับบางทีก็คือสู้ในพวก quest บาง quest ที่เป็นระดับบอสอ่ะก็คือแบบมันใช้ที200-300 ขวดเลยนะครับแล้วก็สามารถซื้อยาได้นะครับที่ในตัวเมืองนะมันจะมีเมืองหลักตัวเนี้ยสามารถซื้อได้ที่ร้านของชำนะครับก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ซื้อมาทีก็ประมาณ 1,000-2,000 ขวดได้เลยนะครับ สำหรับอาหารนะครับก็คือผมแนะนำให้ใช้อันนี้มันมีเยอะๆนะ อย่างเช่นตัวที่เป็นอันนี้นะ ก็คือมันค่อนข้างจะเยอะกว่าเพื่อนได้มาจาก quest นะครับ ก็ใช้บ่อยๆได้นะ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้ใช้พวกอาหารเนี่ยใน map ทั่วไปในการเคลียร์ quest ทั่วไปเท่าไหร่นะครับ เก็บไว้ในพวกระดับบอสดีกว่า แล้วก็ในพวก dungeon บาง dungeon นะครับที่มันจะมี dungeon รายวันนะครับเคลียร์ได้วันละ1ชั่วโมงอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวจะค่อยแนะนำในคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับ ทั้งหมดสำหรับพื้นฐานเบื้องต้นของเกม Night Crows ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ